为你赐梦幻心芒，绝不。
นั่นมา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 ใช่ทางนั้นทางนั้นเออจับให้แน่นๆนะเออเออนั่น ออกทะเลนานวันมันต้องรู้จักปรับตัวเองหน่อยนะไม่ใช่แค่เรื่องการกินแต่อารมณ์ก็ต้องดีด้วยไม่งั้นเนี่ย หงุดหงิดแย่เลย <laughs> เออเป็นไงบ้างพอจะกินได้ไหมอืมอร่อยมาก วันนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ขึ้นเรือมาเลยอ๋อเหรอ <laughs> พวกเจ้ามีใครที่รู้สึกว่าเวียนหัวหน่อยๆไหม
ไม่นะ ท่านเวียนหัวเหรอ
ข้าเปล่านะข้าเป็นห่วงพวกเจ้าต่างหากเล่าปกติแล้วเนี่ยวิญญาจารย์ขึ้นเรือของพวกเราต้องอ้วกต้องเวียนหัวกันหลายวันเลย
พวกเราร่างกายแข็งแรงปรับตัวได้นานแล้ว วันนี้ลุงไห่แปลกๆไปนะท่านใส่อะไรลงไปในอาหารจะให้เราเวียนหัวหรือเปล่า
หืม เออแม่เจ้านี่มุกเยอะจริงๆ
<laughs> ถ้าปรับอาหารการกินข้าสร้างบรรยากาศไม่งั้นอยู่กลางทะเลทุกวันคงจะเบื่อแย่
<laughs> อ่ะพูดได้ดีงั้นข้าจะเล่าเรื่องตลกให้ทุกคนฟังโลกนี้ไม่แน่นอนไม่แน่นี่อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
จับเป็นนะ ส่งพวกมันให้สำนักวิญญาณยุทธจัดการ
เจ้าเป็นคนของสำนักวิญญาณยุทธ
เพราะพวกเจ้า เดี๋ยวข้าก็ได้เป็นแล้วพวกเจ้ามีความแค้นกับสำนักวิญญาณยุทธเขามาพวกเจ้าให้สำนักวิญญาณยุทธงั้นอนาคตพวกเรา ก็จะไม่เหมือนกันแล้ว
งั้นเกรงว่าคงต้องผิดหวังแล้วล่ะ
เอา อ้าวเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
แปลกใจละสิ ว่าทำไมคนของตัวเองล้มลงก่อน
ข้าเจอว่ามีบางอย่างอยู่ในอาหารของพวกเรา บริการที่ดีเช่นนี้พวกเจ้าเก็บเอาไว้ใช้เองเถอะ
พวกหลงหลงหลับไปแล้วไม่ปลุกพวกนางแล้วกัน หลายวันนี้ข้าใช้เข็มทิศและพระอาทิตย์จับทิศทาง พบว่าเรือวนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปทิศทางของเกาะเทพสมุทร
พวกนั้นผิดปกติ ลูกเรือพวกนั้นจับตาดูพวกเราตลอดน่าจะกำลังสำรวจการนอนและการเคลื่อนไหวของพวกเรา
จับพวกมันมาเค้นถามซะเลย
เออเจ้าอ้วน
เอ้ยเจ้าอ้วน
อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นให้พวกมันเผยตัวออกมาคาดว่าอีกไม่นานหรอก
ใช่ พวกเราต้องระวังให้มาก บอกชื่อให้เซียงเซียงคอยดูพวกอาหารด้วยตอนที่ออกไปสำรวจ
โอ้ เฮ้ย พวกเจ้านี่ฉลาดจริงๆเลย
เป็นวิธีปกติของเจ้าสินะ หาเรื่องหลอกลูกค้าออกทะเล แล้วก็หาโอกาสฆ่าเอาทรัพย์สิน เพราะรู้ว่าพวกเรามีความแค้นกับสำนักวิญญาณยุทธ และอยากจะเอาไปสร้างผลงาน
เรือวนเวียนอยู่ใกล้ชายฝั่งไม่ห่าง คอยจับตาดูพวกเราตลอด เรื่องพวกนี้ข้ารู้นานแล้ว
พวกเจ้าจับได้แล้วยังไง ที่นี่คือบนเรือไม่มีข้าพวกเจ้าก็อย่าคิดว่าจะออกไปได้มีแต่ต้องตายเท่านั้น
ในเมื่ออยากเป็นคนของสำนักวิญญาณยุทธ งั้นก็ปล่อยเจ้าไว้ไม่ได้
ไม่